ดูไอ้พวกพรบสัตว์คุ้มครองอ่ะสัตว์สงวนอะไรเนี่ย เพราะพวกส่วนใหญ่คนก็จับมาก็จะใส่มาให้เราเลยพวกนกพวกอะไรเงี้ย พวกนกพวกอะไรที่มันไม่อนุญาตอ่ะถูกดำเนินคดีได้นะไม่ใช่ว่า รักสัตว์แล้วจะเลี้ยงได้ทุกอย่างไม่ได้นะ เดี๋ยวรอลงประจำวันเดี๋ยวลงให้แป๊บนึงครับ
ฮัลโหลพี่
พอดีตั้งแต่เมื่อกี้พอดีคุณอัจฉริยะเขามาแจ้งเลยยุ่งพรุ่งนี้ต้องเลื่อนอะผมนัดแล้ว ธรรมดาหมายผมดูแล้ว
ก็คือว่าผม ขนส่งสัตว์ตัวเนี้ยเพื่อจะไปส่งรับจากลูกค้าต้นทางเพื่อจะไปส่งปลายทางที่โรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผมต้องดูนะผม
อืม ค่ะ
แล้วก็มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ก็เลยขนไปแล้วก็พอดีผมก็หันไปหันมาผมก็เห็นตะกร้าฝามันเปิดไงแล้วผมมันตัวเนี้ยมันจะใส่กล่องอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แล้วพอผมหันไปผมก็รีบ
ฝากล่องมันเปิด
ใช่แล้วผมก็รีบโทรหาลูกค้าที่เนี่ย
น้องโทรไลน์ให้พี่หน่อยพี่คุยกับเขาหน่อย
ค่ะ อืม สั่งซื้อแล้วพี่เอาไปส่งเขาเนี่ย
อ่าอ่าอ่าตัวอะไรเมื่อกี้ในน้อยอะพี่
อืมแต่ไม่ใช่หมานะ
ไม่ใช่หมามันเหมือนแรคคูนอะไรมิโน่มิโน่อะไรนะครับ
หน้าตาเหมือนหมา อืม
ตัวนี้มีราคาเท่าไหร่พี่
เห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันพี่รู้ไหมว่าตกตัวเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกตัว50,000เลยนะบอกตัวกี่บาทผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมขนไปแล้วผมก็หันเพื่อจะออกทางคู่ขนานแล้วผมก็เหลือบไปอ้าวฝากล่องมันเปิด
อืม ที่เรารู้ตอนนั้นคือ
ใช่ตรงแยก
ช่วงตรงไหนที่
ตรงแยกตรงที่มีปั๊มปตทออกคู่ขนานตรงที่จะเลี้ยวออกไปปุ๊บมันจะเลี้ยวเข้าบางบัวทองแล้วเพื่อจะไปโรงเรียนพอสุดไปถึงเส้นนู้นอะที่มีที่มันมาจากปากเกร็ดอะมันเลี้ยวซ้ายมันจะ
อืม คือเรารู้ตัวในตอนนั้นว่าของของเราหายว่าสัตว์ตัวนี้มันหายไป
ถึงอยู่แล้วไง ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลุดหายไปตั้งแต่ตอนไหนถูกไหม
ใช่ครับเพราะผมก็วิ่งเส้นนี้ตั้งแต่เกษตรนวมินทร์ผ่านงามวงวานผ่านรัตนทิเบศรไปถึงตรงนั้นพอหันมา
อืม แล้ว ค่ะ อืม
มันไม่
แล้วเจ้าตัวเนี้ยเราไปรับจากไหนมา
ลาดปลาเค้าซอย 5
ลาดปลาเค้าซอยห้าแล้วจะไปส่งที่ไหนคะ
ใช่บ้าน เลขที่16
อ่า
แล้วก็จะไปส่งโรงเรียนอะไรยออฮโรงเรียนอะไรไม่รู้ต้องดูในนั้นผมอยู่
ลาดปลาเค้า ที่โรงเรียนที่บางบัวทองเหรอย่านบางบัวทองเราอืม
ใช่ ใช่
แล้วทีนี้พอเรารู้ว่าหายแล้วก็เลยเข้ามาแจ้งความ
ก็ตามหาก่อนแล้วก็พอดีผมแจกใบปลิวให้ป้าตรงข้างๆสอนอเนี่ยเขาบอกให้เอา
ค่ะ
มาแจ้งความเพื่อจะให้เขา
อืม
เอาใบแจ้งความไปดูกล้องตามเส้นทางที่เราผ่านว่ามันตกหรือว่าใครเก็บไป
อืม อืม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 
อะไรก็เลยเข้ามาแล้วเจ้าของก็เลยบอกให้ทำตามที่ป้าแกบอก
อ่ะแล้ว ค่ะ
เขาก็คืออยากจะรู้ว่ามันกระโดดลงไปตอนไหน
อืม
เพราะวันนั้นถ้าผมไม่มาผมก็จะแบบว่าเหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยว่าคุณเอามันไปหรือเปล่าหรือว่า
อืมอืมอืม แล้วพี่อยากจะฝากบอกบ้านหน่อยไหมว่าถ้าใครจับได้อะไรอย่างเงี้ยคือให้เอามาคืนอะไรยังไง
อ๋อเพราะถ้าเกิดจับได้เจ้าของเขาบอกเขาจะมีเงินรางวัลจับให้10,000 บาทในไลน์เนี่ยเขาส่งมาให้ผม
อืม ก็นี่ก็คือพี่ประสานกับเจ้าของเขาแล้วนะกับคนที่สั่งแล้วนะ
ใช่ ก็คุยอยู่ครับ เพราะว่าผมก็ต้องมาเพราะว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยว่าผมไม่ได้เอามันไปแล้วมันหายไปตอนไหนผมก็ไม่รู้ผมก็อยากจะรู้ไงว่ามันไปตรงไหนมันหล่นตรงไหนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณเนี้ยครับ
อืม
เพราะว่าผมก็เหนื่อย <laughs> ผมวิ่งรถตั้งแต่เช้า
ตั้ง 50,000 บาทเนาะ
ใช่
อืม
อย่างนี้กังวลไหมพี่ถ้ากลัว ถ้าเกิดเจ้าของเขา อยากให้พี่รับผิดชอบเองพี่รู้สึกยังไงครับพี่
อ๋อ <laughs> ก็รู้สึกว่า มันก็เบื่อนะผมก็พูดไม่ออกแบบว่า มันก็เหมือนมันไม่ใช่ความผิดของผมผมก็มีหน้าที่ขนส่งแต่ไม่รู้ว่ามันฝามันจะเปิดได้แบบนี้ อีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือเบื่อพี่